สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ มาคุยกันเรื่องเบาหวานนะคะ เบาหวานโรคร้ายที่คนเลี้ยงสุนัขทุกคนควรระวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะน้องหมานะคะเป็นเบาหวานได้อย่างไรนะคะ โดยทั่วไปร่างกายของน้องหมานะคะ มีฮอร์โมนอินซูลินที่สังเคราะห์จากตับอ่อนนะคะ เพื่อช่วยในการดึงน้ำตาลในเลือดไปใช้ค่ะ และควบคุมระดับน้ำตาลในกระแสเลือดไม่ให้มีมากจนเกินไปนะคะ แต่สำหรับน้องหมาที่เป็นเบาหวานนั้น ร่างกายจะไม่สามารถนำน้ำตาลในกระแสเลือดไปใช้ได้ค่ะ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงอยู่ตลอดเวลาค่ะ จนไม่สามารถควบคุมได้นะคะ ไม่ได้รับการรักษานะคะ จะทำให้น้องหมามีโอกาสเกิดภาวะความเป็นกรดในเลือดสูงนะคะ และอาจเกิดโรคแทรกซ้อนตามมาอีกเยอะและสุดท้ายเสียชีวิตนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจัยนะคะที่เร่งทำให้น้องหมานะคะเป็นโรคเบาหวานนั่นมีหลายปัจจัยมากๆเลยนะคะ หนึ่งค่ะ สภาพร่างกาย สอง อายุเพศและสายพันธุ์ของน้องหมานะคะ ที่ทำให้น้องหมาเกิดความเสี่ยงนะคะ ที่จะเป็นเบาหวานนะคะ น้องหมาที่มีน้ำหนักตัวมากผิดปกตินะคะ มีแนวโน้มในการเกิดโรคเบาหวานมากกว่าน้องหมาที่มีน้ำหนักตัวอยู่ในเกณฑ์สมส่วนไม่อ้วนไม่ผอมเกินไปค่ะน้องหมาที่มีอายุมากกว่า แปด ปีขึ้นไปนะคะ มักเสี่ยงกับการที่จะเป็นโรคเบาหวานมากยิ่งขึ้นค่ะ น้องหมาเพศเมียนะคะ มีโอกาสเกิดเบาหวานมากกว่าน้องหมาเพศผู้ถึง สอง เท่าค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันว่าน้องหมานะคะ สายพันธุ์ไหนมั่งนะคะ ที่มีโอกาสที่จะเป็นโรคเบาหวานได้มากนะคะ อย่างเช่นซามอยนะคะ มินิเนีย เซอร์ สนอเซอร์นะคะ ดัชชุน บีเกิล และพุดเดิ้ลค่ะ มีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานมากกว่าน้องหมาสายพันธุ์อื่นค่ะ และสุดท้ายนะคะ น้องหมาที่อยู่ในภาวะตั้งครรภ์นะคะ ภาวะเป็นสัตว์ตลอดยาหรือโรคบางอย่าง ก็เป็นสาเหตุทำให้น้องหมาเกิดโรคเบาหวานได้นะคะ ทีนี้เรามาสังเกตกันนะคะว่าน้องหมามีอาการเป็นโรคเบาหวานสังเกตเบื้องต้นก่อนไปพบสัตวแพทย์มีดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ น้องหมาดื่มน้ำในปริมาณที่เยอะมากๆ อย่างเช่น หนึ่งชั่วโมง ดื่มถึง สองถึงสาม ครั้งอันนี้ล่ะค่ะ มีสัญญาณบอกแล้วค่ะว่าจะเป็นเบาหวานหรือโรคไตได้ค่ะ สองค่ะ น้องหมาปัสสาวะมากขึ้นและบ่อยขึ้นนะคะ สามค่ะ น้องหมามีน้ำหนักตัวลดลง ความอยากอาหารเปลี่ยนไปโดยเริ่มกินมากขึ้นและลดลงในภายหลังค่ะ สี่ค่ะ น้องหมามีอาการเสื่องซึมอ่อนเพลียและอาเจียนค่ะ ห้าค่ะ อันนี้พี่แสบพบกับตัวเองเลยนะคะ พบอาการต้อกระจกค่ะ กระจกตามีลักษณะขุ่นมัว เลนตามีเส้นใยลักษณะคล้ายรูปดาวนะคะ ปรากฏอยู่ค่ะ หกค่ะ อันนี้เจอกับตัวเองเลยนะคะ ก็คือพี่แสบนะคะ กลางคืนเนี่ยความดันลูกตาเปลี่ยนนะคะ จะไม่ค่อยนอนเดินพลุกพล่านไปเลยนะคะ อันนี้แหละค่ะ เกิดจากเบาหวานหรือความดันลูกตาเปลี่ยนทำให้เขาเนี่ย เกิดภาวะที่ต้องเดินพลุกพล่านนะคะ เพราะน้องหมาไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นอะไรนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ โรคนี้จะต้องไปพบคุณหมอนะคะ แต่นะคะไม่สามารถรักษาให้หายขาด แต่ทำให้ดีขึ้นนั้นได้นะคะ วิธีการง่ายนิดเดียวค่ะ คือหนึ่งนะคะ อาจจะต้องใช้อินซูลินช่วยนะคะ แต่เกิดเป็นไม่เยอะไม่ต้องใช้อินซูลินนะคะ ก็จะใช้หลักการออกกำลังกายค่ะ จะทำให้อินซูลินในร่างกายสามารถทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ทั้งยังช่วยควบคุมน้ำหนัก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะ ที่ทำให้น้องหมาเป็นเบาหวานได้ง่าย รวมถึงนะคะทำให้การไหลเวียนโลหิตดีขึ้นนั่นเองค่ะสองค่ะ ในขณะที่ให้อาหารคือต้นทางในการนำน้ำตาลเข้าสู่ร่างกาย ควรให้น้องหมาทานอาหารที่มีน้ำตาลน้อย และสามารถดูดซึมไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยเน้นอาหารที่มีกากใยสูง มีการจำกัดปริมาณคาร์โบไฮเดรตและไขมัน งดง่ายเครื่องดื่มนมต่างๆนะคะ และขนมนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกตินั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่และพี่แสบหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับน้องหมาทุกคนนะคะ และคนเลี้ยงสุนัขทุกคนนะคะ เพื่อยืดอายุเขาไปอยู่กับเราได้อีกนานๆนะคะสำหรับคลิปนี้แม่และพี่แสบขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ